สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกท่านนะคะ สวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนน้องหมิว บึงแก่นนค
บึงแก่นนครค่ะ
ร เมื่อแรกเขาสิไปเบิงปฐมบันเทิงศิลป์เปิดวงเขาก็ได้มาหา
แม่นค่ะก็เลยหาอิหยังกิน
อะไรกินเบาๆน้องว่าอยากกินขนมจีน
อยากหิวข้าว
อยากหิวข้าวนั่งอยากว่า ไปกินขนมจีนก็เลยพามา ที่ถนนคนเดิน บึงแก่นนครนะคะ
อิหยังอีกแม่ซื้อขนมจีนอยู่ไส
ขนมจีนนู่นอยู่ข้างหน้าลูก
แม่กินอันนี้ไหม
มันจะมีโต๊ะ เห็นบางคนนั่งกินขนมจีนได้หลาย
ปลาสุกแล้วไปใส่แล้วบ่เห็นเราเลยเดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยปลาด้วยเนาะแม่เนาะ
งานน้ำคน แมนพาไปปล่อยปลาด้วย เดี๋ยว นางยังหิวข้าวเดี๋ยวพาน้องกินก่อน
กินอันนี้บอกตรงนี้บอกแม่ใช่ไหมขนมจีน
ร้านนี้แหละเออใช่
มีส้มตำด้วยเหรอ
สถานที่อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ผัก
ส้มตำก็มีค่ะ
ส้มตำก็มี มันจะ
แม่กินยัง
มีน้ำยาสาม กษัตริย์
เอาน้ำยาป่าพิเศษ แม่เอาน้ำยาอะไร
ร้านทานนี่
แม่ชอบกินผสม
ทานนี่ค่ะ
ค่ะนี่
พิเศษจ้ะ
ไม่เอาธรรมดาก็พอ
อะ
<laughs> ไม่เอาธรรมดาแม่ไม่ค่อยหิว
แม่ไม่ค่อยหิวเพราะว่าแม่กินมาแล้วใช่ไหม
แม่กินข้าวตอนเที่ยง กินกาแฟแล้วก็เลยไม่ค่อยหิว
กินเป็นตำบักหุ่ง
อันนี้
ส้มตำได้เหรอเอาอะไรมั่งคะ ปลาหมดเลยเหรอ
ขอน้องมีเอาอะไร
เอาปลาให้หนูก่อนก็ได้
อ่า
ของแม่ผสมใช่ไหม
ไม่เอาอาทิตย์อย่างเดียวก็ได้
อ๋อเอากะทิเนาะ ปลาพิเศษ
ขนมจีนต้นตำรับนะคะ อยู่ที่บึงแก่นนคร ขายมาตั้งแต่เป็น
แล้วก็ปลาพิเศษอีกหนึ่ง
แอดมินเป็นเด็กน้อย
ค่ะ แล้วก็
ปลาพิเศษหนึ่ง
ปลาพิเศษ
ป่าพิเศษหนึ่ง
ถ้วยใหญ่ลืมเอามาเอาถ้วยเล็กไปนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ว่าเป็นหยังค่ะ
ลืมเอาถ้วยใหญ่มา
นี่ละหนูมากินขนมเส้นใส่ถ้วยเนี่ยละจ้ามันแซ่บคันใส่จานมันบ่แซ่บแหมมันเหี่ย
ถ้วย ผัดพิเศษมันจะถ้วยใหญ่กว่านี้
นะ
แล้วก็ไก่ธรรมดาหรือเปล่าคะ
บุฟเฟ่ผัก เอาอันนี้ค่ะ ธรรมดาหนึ่ง
จ้า
แม่ขายจักปีละค่ะเนี่ย
โอ้ขายมาแต่รุ่นตาเหรอมัน 20แต่ร้านจะ23เลยไหม
อ๋อ แม่น
อุ้ยมีตีนไก่ด้วย
เพราะว่าหนูอั่นเรียนอยู่นี่มาตั้งแต่น้อยก็มากินตลอด
แน่นอนจ้ะ
แต่ว่า
เป็น140 บาทค่ะเอาอะไรคะ
สแกนจ่าย
น้ำยา น้ำยาอะไรคะ น้ำยา
มันมีหลายกระเป๋าแหม
มีบุฟเฟ่ผักด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ขายมาแต่ตารุ่นตานี่เป็นรุ่นสองเนี่ย
ขายมาตั้งแต่ร
อืมุ่
นคุณตาต้นตำรับนะคะ เพราะว่ามายามใดก็มากินอยู่นี่ตลอด
ขนมจีนสั่งเออตำส้มตำข้างหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ
สามห้องตาข้างหลัง
สั่งข้างหลัง
บาท
ได้เลย
เลยแม่นบ่แต่ว่าสแกนจ่ายนี่บ่ค่ะ
40 บาทจ้ะ แม่นสแกนข้างหลังกันเลยจ้ะอันนี้ 140บาทส้มตำสแกนกะเพราทั้งหลัง
อันนี้บรรยากาศบึงแก่นนครนะคะ
โอนไปแล้วนะคะ140 บาทเข้าหรือยัง
จ้า มาแล้วค่ะ
บุฟเฟ่ผักนะคะ มีแบบผัก หลากหลายแฮง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บแป๊บหนึ่ง
แม่กินตำอะไรไหม
หนูอยากกินอะไรหนูสั่งเลยลูกแม่ไม่ค่อยหิว
จ้า
มีบุฟเฟ่ผักนะคะ อันนี้ จะเป็นบรรยากาศบึงแก่นนครนะคะ ป๊า แซ่บบ่ โอ้แบบป๊าเราก็สิหิวข้าวเนาะเบิ่งเลาไล่ใส่ไล่ใส่ ไปถึงได้แบบแม่ เดี๋ยวพักไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ นี่มาแล้วนะคะ ขนมจีนนางยักษ์ น้องว่าอยากกินขนมจีนนะคะ ก็เลย พาน้องมาที่บึงแก่นนครค่ะ ห่างจาก บ้านแพงประมาณ20โลเนาะ ประมาณกี่นาที
10 กิโลจากบ้านพัก
10กิโลจากบ้านพักนะคะ ใช้เวลามาแป๊บเดียวไม่ไกล
ถ้าจากบ้านแพง
ตำป่าได้แล้ว
20
โอเค เดี๋ยวน้องไปเอาตำปลาแป๊บนึงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าร้านต้นตำรับอยู่ที่ บึงแก่นนครนะคะเพิ่นขายมาประมาณมากกว่า20ปีนะคะ น้องหมิวกินเป็นน้ำยาป่า น้องกินเป็นน้ำยากะทิตีนไก่นะคะ น้องหิวข้าวว่าบ่ได้กินข้าวตั้งแต่มื้อเช้าแม่นบ่ป๊า หิวข้าวกำลังสิแบบว่า กำลังสิแบบไปเลือกซื้อนั่นนี่ก็เลยว่าเดี๋ยวกินอันนี้มันเบิดก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิดนะคะ อร่อยมาก มีแบบบุฟเฟ่ต์ผักนำด้วยครับ นี่ เขาจะได้ผักหยังเขาก็เลือกมาเลย
ปลา
น้องได้ตำป่ามา
อยู่กับยากับมีแต่กินนะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกชีวิต
เออ
มีแต่หัวกับกิน
เดี๋ยวถึงเวลาไปเดินเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะคะ
ค่ะ
นี่เราทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะกินขนมจีนแล้ว แต่ว่าถ้าได้อิ่มดอกพี่น้องสิไปหาแนวกินต่ออยู่ แต่ว่า ก่อน อื่นสิไปหาแนวกินต่อก่อน น้องหมิวชวนมาทำบุญนะคะ มาปล่อยหอย ปล่อยปลา นี่
รับโอนไหมคะ
น่าอยากสิปล่อยปลาลงมหาสมุทร
ปล่อยปลาลงมหาสมุทรค่ะพี่น้อง
น้องจะปล่อยปลาอะไรลูก
มันมีปลาอะไรบ้าง
มีปลาดุก
คือรวมกันได้อย่างนี้เหรอคะ อันนี้ปลาดุก
ปลาดุก ปลาไหล
ปลาดุกเอาปลาดุกก่อนอันดับแรก
ปลาดุก9ตัว40บาท
หนูไม่กินปลาดุก
ให้ศัตรูแพ้พ่ายใช่ไหม
เขากินมันล่ะเอาให้เฮ็ดดีกันมันให้กลัวมันดี จ้า คนถือกติผิดเด้ กินบ่สี่ตัว40
ปลาดุก
กินบ่กินมาแล้วก็ต้องกวาดไปเก้าตัว
9 ตัว
9ตัว40
9 ตัว 40
น้องหมิวกำลังจะปล่อยปลานะคะ ตอนนี้กำลังเลือกปลาอยู่ว่าจะปล่อยปลาอะไรบ้าง น้องเลือกปลาดุกก่อนนะคะ ปลาดุก9ตัวไหมน้องหมิว
จ้า9ตัว
คืออยากแนวบ่อยากเผ็ดนะสปาเกตตี
อ๋อผม จะมากินอันผัดขี้เมา
ยังบ่เอาขี้เมานะเอาอันนั้นยังอยาก
แซ่บก็ปากปากก็เสีย
โคนาล่า
โอ้ แค่นี้ ปลาเน่า
ปากเรา
เขายังว่าอันผัดขี้เมา คนอัน
สองสามตัว
นี่จะเป็น บึงแก่นนครนะคะ บรรยากาศตอนเย็น สิปล่อยปลาแล้วก็สิยัง
เอาแมว
เบิ่งเลาะหาแนวกินต่อนะคะ
เจ๊ ไปแล้วนางสั่ง
เราไปข้าวเดียว
แล้วไปลงคือ
บังคับกูใช้เสียอย่าง
น้องหมิวจะปล่อยปลาอะไรอีก
หนูอยากปล่อยอีกอันปลาดุก9แล้วแยกไหมคะหรือว่าใส่รวมได้
ใส่ได้รวมกันก็ได้ลูก
อันนี้ 9แล้วค่ะแม่
อันนั้นปลาอะไรนะปลาหมอเพื่อสุขภาพ
ปลาไหล
สุขภาพ
สุขภาพอันนั้นปลาทับทิม ทำอะไรทุกอย่างราบรื่น
ปลาหมอสุขภาพ
ปลาหมอสุขภาพตัวละ5 ตัวละ5 บาทพูดได้ไหม
ตัวละ5 บาท
พูดได้อยู่เนี่ยเนาะ
เอา3ตัว
เอา3ตัว
ปลาหมอได้ไปของเจ้าน่ะ แม่หมูมันไป
ไหนเออ
เอา3ตัว 3ตัว
ปลาหมอ3
ใช่
ปลาทับทิมไหม
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมทำอะไรให้มันราบรื่น
ทับทิม3ตัว
ปลาทับทิม3ตัว
เอามันอยากมาด้วยเอา4ตัว
เอา4ตัวก็ได้
ตัว
ถ้าเป็นปลานิลปลานิลจะทรัพย์สินเพิ่มพูน
เอาเบิดเลย
<laughs>
เพิ่นว่าทรัพย์สินเพิ่มพูนเนาะ
น้องเออ เออ
เอาเบิดกะละมังเลย ว่างเรียน
มันสามารถเดน้องหมิว
นะ
เออ
ปลานิลเหรอปลานิลไม่เอา
เอานี่ว่าบ่เอา
เอา3 ตัวเนาะ
เอาจัก 4-5ตัวก็ได้เออ
เอา3ตัว
ตัวนั้นมันยาวเลยนะตัวที่เธอตักสุดท้ายเออ
ตายตัวนี้
น้องยาวแล้ว
น้องตายแล้ว
เลือกเอาใหม่เออ
1 2 3 ครบ3 ตัวแล้ว
เออนะ 3 ตัวพอดีเออ อันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาในเหรอ
ปลาใน
ปลาตะเพียนมันน่ะ
อันนั้นปลา อย่างว่าบ้านเฮาเคยเนาะปลาอย่างว่าปลาตอง ปลาตองไก่
อยากได้ปลาสวายไหม
ปลาจาระเม็ด
ปลาสวาย
ปลาสวายเงินทองคล่องตัว นี่ไงปลาสวาย
เอา2ตัว
ตัวละ10 บาท
จอ
เอาทีละตัวก่อนก็ได้
เขาอยากไป
เออ
1
เออ
สองพอแล้ว
โอเค
ครบแล้วค่ะ ให้เขานับตังค์
ไปจ่ายเงินก่อน
ตังไหนคะ ทำแปดแล้วไม่ save หรือเปล่า ถ้าทำแล้วไม่ save มันก็ไม่ขึ้นนะ
นี่เดี๋ยวยังไม่เข้าเรียนเลยบททดสอบนี่นะ จาก20ไป16คะแนน
เขาจะละวันเจ็ดเราจะพี่ดอกคอยตับส่วนก็อ่านเบิ้งอันนี้ตั้งเบิ้งปก
แม่ค้ากำลังนับนะคะว่า
ใจแม่ก็จะเฮ็ดไป
น้องเลือกปลาอะไรมาบ้างนะคะ จะได้คิดเงิน
บทเรียนเองอีก3บทเรียน
วันนี้ว่างนะคะ มีโอกาสมาทำบุญ ตอนเย็นเดี๋ยวจะพาน้องไป ร่วมแสดงความยินดีกับ คุณพ่อดับสอนะคะ เปิดวงประถมบันเทิงศิลป์นะคะ คืนนี้ เดี๋ยวจะพาน้องไปปล่อยปลาก่อนนะคะ
มันใส่เน็ตมันค้างมันบ่สำเร็จหั่นล่ะ รอให้มันไปแล้วค่อยยืนยันแล้วก็
อันนี้บรรยากาศ ตลาดนะคะ ถนนคนเดินบึงแก่นนครนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ มื้อนี้ผู้จัดการมะเดี่ยวส่งตัวแทน มาดูแลน้องหมิวนะคะ พาน้องหมิวมา เดินตลาดนัดคนเดินที่บึงแก่นนครค่ะ แล้วก็มาทำบุญปล่อยปลานะคะ ตอนนี้น้องกำลัง จะลงไปปล่อยปลาแล้วนะคะ
บอกแล้วป้าจอขาว
นี่คาถาความเต็ง
อืม
โอเคปะ จะเดินไปที่ท่าน้ำแล้วนะคะ
แม่ปล่อยไหม
ไม่
ปล่อยด้วยกันก็ได้นะ
หนูปล่อยเลย ฉันได้อันนี้สงน้ำเธอนั่นเหรอ <laughs> เดี๋ยวเธอปล่อยเลย นี่ นกพิราบเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องปล่อยปลากันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ